ตลาดสดบ้านเลน หรืออีกชื่อที่คนละแวกนี้เรียกติดปากกันว่าตลาดใน ตลาดในเป็นตลาดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ล้อมรอบไปด้วยอาคารไม้โบราณที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เมื่อมาเยือนทำให้รู้สึกถึงความสงบ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คน ทำให้จิตใจได้ผ่อนคลายจากในเมืองที่มีแต่ความวุ่นวาย
สันตัวฉันเศร้า
ตลาดในถึงแม้จะมีความวุ่นวายของผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาด แต่ความวุ่นวายนั้นก็ยังมี
เสียเปล่า ต้องอับเฉา
รอยยิ้ม มีเพื่อนใหม่ๆ
ว่ารักปากใจ เหมือนดังฝันไป มิได้ให้
มีอาหารเจ้าอร่อยที่ขายมานานกว่าสิบปี มีขนมที่เคยทานตอนเด็กๆ เสน่ห์ของตลาดในก็คงหนีไม่พ้นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายท่ามกลางอาคารไม้เก่าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าเดินจากตลาดในมาอีกสักหน่อย ก็จะพบวัดที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา การเดินทางเราจะนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำเพื่อไปยังวัด วัดนี้มีชื่อว่า วัดนิเวกธรรมประวัติราชวรวิหาร วัดนิเวกเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล เมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอิน พระอุโบสถของวัดนั้นสร้างเลียนแบบโบสถ์ในคริสตศาสนา เป็นศิลปะแบบโกธิก โดยภายในประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรโมภาสเป็นพระประธาน บรรยากาศภายในวัดเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ทำให้รู้สึกสงบ จิตใจผ่อนคลาย
ไม่เคยเลือนคงเสมือนเดิม